สวัสดีครับ ประกวดพระสมเด็จนะครับ หมายเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรเห็นไหมครับหน้าเสี้ยมนะครับ เกศทะลุซุ้มแบบผ้าซุ้มนะครับแล้วซุ้มมีการหักมุมนะครับลงมานะครับ จากนั้นเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีกรอบเส้นด้ายนะครับพระเนี่ยแข้งสันชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีลักษณะคล้ายๆผงแป้งที่ขึ้นดูนะครับบริเวณนี้สัดส่วน golden ratio เลยนะครับ แข้งสันนี่ชัดเจนมากครับ เนื้อนะครับ ด้านหลังนี่มีลักษณะลายเปลือกไม้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยเจอครับนี่ต้องหนึกแกร่งเท่านั้นนะครับ นะครับเราเห็นได้ว่ามวลสารครบนะผิวเนี่ยมีความนุ่มนะครับเนี่ยนะมีความนุ่มนะครับ แล้วมีลักษณะหดเหี่ยวยุบย่นนะครับ เนื้อด้านหลังเนี่ยเป็นผิวสังขยาองค์ลักษณะนี้หายากนะครับ ผิวนี่ออกนะครับ มีน้ำว่านเล็กน้อยและยุบย่นทั้งองค์นะครับ สวยเป็นธรรมชาติ แตกลายเล็กน้อยนะครับ แข้งสันชัดเจนในพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ มวลสารมีครบเลยนะครับ แล้วก็นี่จุดสำคัญนะครับ เชิดขึ้นเฉียงลงนะครับในฐานเขียง นะครับ ถือว่าเนื้อเนื้อหาสวยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ซุ้มเนี่ยมีลักษณะหดเหี่ยว ยุบย่นลงไปเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นเปลือกไม้ก็คือ ลายนะครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ คือจุดที่ พระใหม่เนี่ยทำไม่ได้นะครับ นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมเข้ามาโหวตนะครับหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบครับ